ครับ คือสิแม่นเมนูเย็นนี่เนาะครับนี่เนาะ ก็แซ่บอีกแล้วพี่น้อง แซ่บคือเก่าล่ะครับมื้อนี้ครับ ผักเบิดสวนอีกแล้วครับ อ้าว บัดนี้ครับ นี่คือสิแม่นตั้งน้ำแกงอิหยังเนาะครับนี่คุณแม่ครับ
แกงปลาทูใส่สายบัว
ได้ครับ
ไอ้เตรียมไว้ ที่ปลาทูแกะ อ๋อ นี่ก็สายบัวหักแล้ว ครับ นี่ คุณตู่
แกงแบบบ้านเราอีกแล้วครับ
แกงแบบบ้านๆ
สิตำบักพริกลงไปติแม่
จ้ะ
เออ ถ้าเบิ่งตอนน้ำเดือดเลยครับพี่น้อง บัดนี้ครับ โอ้ น้ำเดือดบุบๆเลยครับ ขั้นตอนต่อไปครับ เฮ็ดหยังแน่เนาะคุณแม่
เอาพริกลง ยายใส่น้ำมะขามเปียกแล้ว
ครับ
ใส่น้ำปลาร้า น้ำปลาร้า ปลาร้าขวดนี่ล่ะ
เฮ็ดส้ม
ซื้อมาต้มไว้อยู่
เฮ็ดแบบส้มปุยลุยติแม่
ส้มปุยลุย น้ำบาวขอมา อันแกงลาวเฮานี่ต้องข้นๆน้ำปลาแดกจักหน่อยพี่น้อง มันจั่งแซ่บ
แม่นี่ก็รู้ใจ รู้ใจครับ
นัวๆจักหน่อย
คิดอยากกินพอดีแกงสายบัว
พี่น้องจักหน่อย
ใส่ปลาทูกันครับ
เอาละ นี่ก็สิเอาปลาทูลง ทูตัวบักใหญ่พี่น้อง สองตัวเต็มเข่งนะ
ปลาทูใหญ่ตินะแม่
ปลาทูใหญ่ สองตัวเต็มเข่ง
บัดช้างมันย่างมากับแม่คือว่าช้างน้อย
ช้างน้อย แล้วให้มันเดือดก่อนพี่น้อง เอาสายบัวลง
เดือดอีกแล้วครับ
เดือดแล้วพี่น้อง เอาปลาทู เอาสายบัวลง สายบัวก็งามงาม เอาจุดดัวเป็นตะกอบปี
ก็ประกวดนางสาวไทยนำแม่เนาะ
ประกวดนางสาวไทยเลยติ นางสายบัวติ กินแบบบ้านเฮานี่แหละพี่น้อง
กินง่ายๆครับ แซ่บๆ แบบแซ่บคือเก่าแบบ
โอ้ หากินยากเด้อพี่น้อง บ่มีคนแกงกิน แต่ตะกี้แกงแต่นี่ก็ โอ้ แซ่บหลาย
ตะกี้แกงใส่แต่สายบัวที่เดียว
ใส่สายบัวนี่แหล้ว ลูกได้กินปลาทูก็ว่าดีแล้ว
เอาครับ อันนี้ก็ถ้าซิมถ้ากินพร้อมกันเนาะครับเนาะ
ค่ะ ที่สุกแล้วพี่น้อง
บัวบัวบัวแล้วครับ
เอาไปตู้ใส่ก็เป็นอันเสร็จพิธี ก็แต่กินนำกันจ้ะ
อ๋อ ในครกแม่นอีหยังนะครับคุณแม่
ตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่งก็เสร็จสมบูรณ์แล้วครับ ซิมแล้วก็แซ่บแล้วครับ
แซ่บแล้ว
กินนำกันครับพี่น้อง เดือดบุบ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 แล้วครับ ครับพี่น้อง กินพร้อมกันครับ บัดนี้ครับ สวัสดีครับ กินข้าวนำกันครับ
ข้าวยายเวียงเด้อ แกงสายบัว ส้มตำ
ส้มตำเต็ม
เต็มสวนคือเก่าล่ะพี่น้อง ฝนตก
มื้อนี้กินแกงสายบัว แกงสายบัวท่ามกลางสายฝนครับ
จ้ะ บรรยากาศก็ดีดี ฝนตกจ้ะ
เอ้ย ตาติดปะ
สุกแล้วพอ ของแท้ บ่ออก ปาด บักพริก บักพริกก็จะใส่เบิดสวนนั่นแหละครับ คุณแม่
อายุแม่ยังอ่ะ
ปาด
56 ปี เอาบอก คือสิจังหน่อย มันสวง
จับพวกเราครับ จับแบบจัด
โอ้ย ไปกินดูนะพี่น้อง แซ่บ
ๆ ให้อีพ่อส่วง <laughs> น้องอาจจะนอนตื่น
นอนไม่มีคนเนาะ
ผู้ใดคำมานอนตาที่ทางไหน
มันกวบซื่อๆ เด้ เอาออกมาแล้ว
นี่หนักแล้วไม่ไง
ถึงหมดอ่ะ หยิบจากมึงบ่
มันจะหก ส้มตำคำใหญ่
ส่วนบ่าวพอแล้วครับ แกงสายบัว เมนูหนึ่งครับ
แกงต้มผัดหมี่
นี่พาได้กินตามลืมเขาจ้ะ ตามมา มือผัดหมี่ มือจัดให้
ล้างเยอะๆ จะได้สลัดครับ ปลาทู เออ
เออ เป็นไงวะ โอ้ย ยังลืมอันนึง ยังขอบคุณอันลูกหลานทุกคนเด้อ ที่อันคอมเมนต์มาอวยพรวันแม่ ยายเวียง ยายเวียงลืมเขา อีกสองมื้อก็บ่เป็นหยังดอกเนาะ ขอบใจหลายๆ จ้ะ ขอให้เอฟซีทุกคนสุขภาพแข็งแรงคือยายเวียงคือกัน เงินทองเต็มกระเป๋า เข้า ATM มื้อละล้าน มื้อละล้านเด้อ
เอามันครับ นี่มันไหนเปิดพันอยู่มันน่ะ
ดี
แม่อะไรเลยมั้ง
แม่รู้กี่โล โอ้ คนเฒ่าเนาะ ซาเด้อพี่น้อง นี่แหละ พี่น้องอย่าเฒ่าเด้อ แม่ว่าแม่บ่ได้ เอาขวัญให้เพิ่น
เจ้าขนาดครับพี่น้อง ตำสายบัว ตำบักหุ่งเผ็ด ฝนก็ตก ตกทำตอนไปเฮ็ดงานซุมื้อล่ะครับ
ทำสวยบ่ได้ คนมีคุยใส่แบบนี้ โอ้ย ช่วงละช่วงละนะ
เข้าไป
เผ็ดบ่ลูก
ของโปรดอีพ่อครับ ถ้ากินเผ็ดได้หลายกว่าหมู่ ก็เอาทั้งเดียวเลย
สาน้ำ สาน้ำ เออ เย็นตอนปลาเข้ามา ไปตลาดนั่น
รสชาติ
กินซุยลงกินตา
รสชาติ
มีก็ได้เนาะ รุ่นตำบักหุ่งใส่ผัดหมี่ให้ตากิน อันที่เขาสิไปเฮ็ดงานก็ตก แซ่บแซ่บ แล้วเขานอนเขาก็ตก โอ้ ป้าไปขายข้าวต้มที่ไหนวะ ฝนตก
ฮะ
ป้าขายต้ม
มันก็เมาแล้วบ่
ขายมาของว่านั่งพักหลง
ก็คือตอนปลาแดกใส่เนาะ พอก็สิแซ่บว่ะ ก็สิยกสีก มันเนาะ ปลาแดกตัวใหญ่ ตำบักหุ่งมันสีกพร้อม จ้ำพร้อม โอ้ แซ่บ
มาเลยครับเนาะ แซ่บแซ่บนำกันครับ
สายบัว ตักมาเลย เออ
นั่นแหละพี่น้อง แซ่บอีหลีเลยครับ แกงสายบัวนะครับ
เก็บท้องสิตา
โอ้ ได้การครับพี่น้อง
ตัวเล็กแม่แบบนี้หรอ
พริกเบิดสวนเนาะครับ บ่เผ็ดแต่มันไปก่อน
แกนเอาคลิปเลย น้ำมันเฮ็ดงานมันตาแดงปรีปรีเลย ส่งมาแต่บ้าน
เนาะ
โอ้ ช่วงนี้ว่ะ
เนาะ พี่พ่อปากบานออกแล้วครับพี่น้อง
ใส่ตัวแดงห้องไห้มา
มา มา เอาน้ำให้พ่อก่อน
ใส่เป๊ะ ตายไหม ใส่ตัวแดง โอ้ย นี่สิมึงไห้ ไปเป็นหยัง
แตงโมลงครับ
เอาแตงโมลงให้พ่อเนี่ยลูก โอ้ย พ่อเผ็ด
โอ้ย
เอ๊ะ ไอ้น้องกินค้างมาพี่น้อง
ผู้ใดกินบักพริกบ่เผ็ดก็ไปหาหมอเท่านั้นครับพี่น้อง เผ็ด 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 มันก็สำหรับคลิปนี้ก็ลาพี่น้องๆนะแม่เนาะ
พี่มันรู้
โอ้ แซ่บ
ตอนทำไมพี่น้อง
แซ่บครับ
คลิปหน้าเลยจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่ เอามา
แซ่บคือเก่า
แซ่บคือเก่าจ้า
กินนำกัน ขอขอบคุณพี่น้องเอฟซีที่ติดตามมาขอแซ่บเก่าด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
เอาจ้า เป็นตัวนะ